อ่า เป็นสีเหลืองทองนะครับ งามงด ตะกอนค่อนข้างน้อยครับ ผลมะยงชิดนะครับอันนี้เก็บไว้ทำค็อกเทลวันหน้านะลองดูนะครับ สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอกนะครับ วันนี้มาพร้อมโหล สองโหลใหญ่ๆนะครับ ผม ดองเหล้ามะยงชิดไว้นะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ วันนี้ก็ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ครบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็จะมาเปิด ดูซิว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ มะยงชิดของที่บ้านนะครับ พันทูลเกล้าครับ ของนครนายกนะ ผมดองไว้เนี่ย สองยี่ห้อของเหล้านะครับเหล้าขาว สี่สิบ ดีกรีนะ โหลนี้จะเป็นสุราข้าวหอมนะครับ โหลนี้จะเป็นเหยี่ยวเงินอ่า เดี๋ยวก็จะ ลองชิมดู เทียบกันดูสิสองยี่ห้อครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ กรอง นะครับ กรองเก็บ ใส่โหลครับ เอาผลมะยงชิดเนี่ยออกนะครับ เดี๋ยวเก็บลูกสวยๆไว้นะ โอกาสหน้าก็เดี๋ยวจะลองทำแบบ ไปปั่นเป็นค็อกเทลดูนะครับ วันนี้ก็ภารกิจ ชิมแล้วก็ย้ายโหลนะครับ เพื่อที่จะเก็บต่อนะ ส่วนภาชนะนะครับ โหลต่างๆที่เตรียมไว้เนี่ยนะครับ ผมก็ฆ่าเชื้อละ วิธีการฆ่าเชื้อก็มีหลายแบบเนาะ ของผมก็จะใช้การนึ่งครับ ใช้นึ่งเอาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแบบประมาณนี้นะครับ ฆ่าเชื้อก่อน จะได้ไม่เป็นปัญหาที่หลังนะครับ ต้องระวัง อ่ะ เนี่ยพวก กระบวยพวกอะไรต่างๆเนี่ยครับฆ่าเชื้อหมดเลยนะครับ ฆ่าเชื้อหมดเลย เดี๋ยวมาดูกันสินะครับ เอา เหยี่ยวเงินก่อนแล้วกัน ไม่ฉุนนะ ไม่ไม่ได้ฉุนแบบ แอลกอฮอล์น่ะ นะครับ กลิ่นละมุนละมุนหน่อย นี่นะ ผลมะยงชิด สีเหมือนไข่พะโล้เลยไหม <laughs> นี่บางลูกก็ยังเป็นสี ส้มสวยอยู่นะ สดอยู่ก็มี เขาบีบนะ หดเข้ามาเหมือนเหมือนเวลาบ๊วยเขาดองที่ลูกมันจะบีบลงมานะครับ อ่า นี่ ดูสี อัมพันธ์สวยไหม ขออนุญาตเทส แทบไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น สี่สิบ ดีกรีเลยนะ กลิ่นมันจางมากครับแต่ว่า ความรู้สึกมันร้อนคอเวลามันวาบเนี่ย นิดหน่อยนะ ขมนิดๆกลิ่นของมะยงชิด ไม่ชัดนะจางๆรู้สึกว่าจางๆนะครับ ฝาดฝาดฝาดของผลไม้แหละผมว่านะอืมแต่รสชาติก็คือ ไปทางหวานนะมีความเปรี้ยวนิดๆนะครับ เปรี้ยวน้อยเลยล่ะ อันนี้สุราข้าวหอม อันนี้ยิ่งไม่ได้กลิ่นสุราเลยนะ ไม่ได้กลิ่นเลยครับ ตัวเนี้ย ตัวเหยี่ยวเงินเนี่ยกลิ่นของ สี่สิบ ดีกรีจะชัดเจนกว่า อันนี้ไม่ สุราข้าวหอม รู้สึกว่า สุราข้าวหอมเนี่ย สีจะ คล้ำกว่าหน่อย สีจะคล้ำหน่อยนะ หรืออาจจะเพราะว่าเมื่อกี้ผมคนแล้วยังไม่ได้แยกกากอะไรออกมาน่ะ ก็เลยจะขุ่นๆหน่อย ไม่เหมือน เหยี่ยวเงินจะค่อนข้างใสสวย กลิ่น ไม่มีครับจางมาก ชิมดูก่อน อืม สุราข้าวหอมหวานกว่าครับ รสชาติหวานกว่า รู้สึกได้เลยนะครับ ไม่วาบด้วย แล้วก็ ความร้อนแรงเวลากลืนลงไปเนี่ย น้อยกว่าเหยี่ยวเงิน จะออกละมุนละมุนนุ่มๆแล้วตอนตอนเทมันจะรู้สึกมันจะติดดืดหนืดหน่อย นะ อันนี้ทำให้ดูนะไม่ได้แนะนำให้ดื่มนะครับ เยาวชนนะครับถ้าดูก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชิมนะครับ ความเปรี้ยวของมะยงชิด ไม่ค่อยรู้สึก นะครับไม่ค่อยรู้สึก เหมือนมัน มันซอฟต์ๆไปด้วยกันน่ะ มันซอฟต์ๆนุ่มๆไม่ไม่มีอะไรเด่นอ่าไม่มีอะไรเด่นนะครับ รสชาติหวานกว่านะความเฟื่อนๆของผลไม้ไม่ค่อยรู้สึกครับ ก็ต้องบอกว่าความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าถามผมเนี่ย ผมชอบ รสชาติของเหยี่ยวเงินมากกว่านะครับมันมีเอกลักษณ์อ่ะมันมันยังมันยังมีความร้อนแรงของ สี่สิบ อยู่บ้างนะแต่ความแรงจริงแรงทั้งคู่เพราะมัน สี่สิบ ทั้งคู่นะครับ ถึงแม้มันจะดองผลไม้ไปก็เถอะนะครับ แต่เหยี่ยวเงินเนี่ยผมชอบเอกลักษณ์ของความที่มัน ติดขมหน่อยๆนะ นะครับไม่ได้หวานอันนี้มันหวานกลมกล่อมไปเลยนะครับ แล้วเนี่ยมันยังมีความเฟื่อนๆอ่า ขมนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ของพวกผลไม้อ่ะอ่า แล้วก็ ความ มะยงชิดมันจะเป็นผลไม้ที่ หวานอมเปรี้ยวนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะมีติดเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ ดองกับเหยี่ยวเงินเนี่ยความเปรี้ยวเนี่ย ยัง นิดๆให้รู้สึกได้ว่าอ่ามะยงชิดนะครับมันเด่นนะแต่ ของสุราข้าวหอมเนี่ยมัน มันหวานไปด้วยกันเลยนะครับ อ่ะ ภารกิจถัดไป ย้ายโหลครับ เอาผล ออกมาก่อนนะ ถือว่ายังมีสีสันอยู่นะจุดดำๆนี้คือผมเอาไม้จิ้มฟันจิ้มนะครับ ตอนดองรสชาติของเขา กลิ่นของเขาจะได้ออกมา เยอะหน่อยครับอันนี้เก็บไว้ ใส่ลงไว้ อันนี้ <laughs> อันนี้นึกว่าไข่พะโล้ <laughs> อันนี้ทิ้ง เนี่ยเปรียบเทียบกันเห็นไหม ลูกที่สียังสวยอยู่ครับสดอยู่ ลูกที่สีเข้ม ผลยังมีความนิ่มอยู่นะ ถึงเขาจะหดตัวรัดตัวลงไปแต่เขาไม่ได้ไม่ได้แน่นนะยังรู้สึกได้นะครับเนี่ย บีบบีบยังรู้สึกว่า ยุ่นยุ่นมือหน่อย นี่ลูกนี้ต้องถือว่ายังสวยอยู่เลย เป็นสีเหลืองทองนะครับ งามงด พอๆกันนะ ลูกที่ สียังสวยกับลูกที่สีคล้ำๆนะครับ โหลที่ดอง สี่ลิตรกว่านะครับ โหลที่จะถ่ายออกผมก็เลยซื้อมาสองขนาดไม่แน่ใจนะครับ ซื้อหนึ่งลิตรกับสองลิตรมา รู้สึกว่ามันก็จะหายไปเยอะแหละ พอเอา ผลมะยงชิดออกแล้วนะครับ อันนี้เป็น ปกติจะใช้ ผ้าขาวบางนะครับ อันไหนว่าอันนี้ใช้สิ่งที่เรามีอะแดปอันนี้เป็นผ้ายอนะเป็นยอใหม่ยังไม่ได้ใช้นะครับอาเขาซื้อมาเขาก็ ต้มอะไรเอาพวกแป้งอะไรออกแล้วล่ะนะครับนี่ผมก็ล้างน้ำก่อน นำมาใช้นะครับ ตะแกรงน้อยอีกงานหนึ่ง อืม อ่า โลนี้ดองเหยี่ยวเงิน ตะกอนค่อนข้างน้อยครับ โหลก่อนหน้าปีสองปีที่แล้วผมดองโหลนึงก็ ตะกอนไม่ค่อยมีครับ มะยงชิดไม่ค่อยให้ตะกอนออกมานะ เรียบร้อยไปหนึ่ง เป็นฝาสองชั้นนะ เก็บกันยาวๆครับ นะผมก็เอาไปเดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บ ไว้ที่เดิมครับใต้โต๊ะในห้องนอนนะครับ ห้องนอนเก่าเรียกอย่างนั้นแล้วกันนะครับ ก็ ให้พ้นจากแสงแดดเป็นใช้ได้ครับ นี่ เหยี่ยวเงิน สิบเก้าเดือนสามปีสองพันยี่สิบสามนะครับ วันที่ดอง เหมือนโหลนี้ สุราข้าวหอมจะ เป็น ไข่พะโล้หมดเลย สีจะเข้ม หมายถึงตัวมะยงชิดนะนะ ครับนี่ก็ดองวันเดียวกันนะครับ ไม่รู้เป็นที่ตัวสุราหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเลย อ๋อแต่ว่า ปนๆอยู่ครับ ข้างล่างๆก็มีสี สีสวยยังมีอยู่ แต่ตักๆเนี่ยนะครับ จะรู้สึก รู้สึก ว่าตะกอน เยอะ ไม่เหมือนโหลแรกนะ ตะกอนไม่ค่อยมี อันนี้เห็นด้วยตาเปล่าเลยว่าเป็นตะกอนตะกอนนะครับ อ๋อโหลนี้มันมีลูกที่ผมคว้านออกด้วย ก็มีส่วนนะครับบางทีเราคว้านออกหรือลูกมันแตกอะไรอย่างเงี้ยตอนดองนะครับ มันก็จะทำให้มี ตะกอน ได้มากกว่า ปีนี้ผลผลิตมะยงชิดไม่ดีนะครับไม่ติดเลยบ้านผม ปีนี้เลยไม่ได้ดองนะครับ ก็ตั้งใจว่า ถ้าปีไหนที่ผลผลิตดีก็จะทยอยดองเก็บไว้เรื่อยๆนะครับ เผื่อใครไปใครมาบ้านจะได้มี Welcome Drink นี่ ได้พอดีเลยครับ โหลหนึ่งพอดีเลย ผลมะยงชิดนะครับ อันนี้เก็บไว้ทำค็อกเทลวันหน้านะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ต้องใส่ตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นตะกอนของสองโหลรวมกันนะนะครับ เนี่ย น้อยมากเลยครับ เนี่ยตะกอนน้อยมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ฝาสองชั้นเหมือนกันนะครับ เก็บต่อ เก็บต่อครับ อันนี้ฝาเล็กไปหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยวแปะไว้ข้างนะครับ อันนี้ข้าวหอมนะครับ สิบเก้า เดือนสาม ปี สองศูนย์สองสาม อันนี้แปะ อันนี้แปะข้างขวด เพราะฝาเขาเล็กไปหน่อย ฟืบเข้าให้ อ่า ฟืบเข้าให้ อ่ะ เรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้นะครับ อ่ะ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้นั้นทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เฉยๆนะ ไม่ได้แนะนำให้คุณดื่มนะครับ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนด้วยนะครับ ผมเปล่าแนะนำนะ บอกซะก่อน อ่า ฉะนั้นเนี่ย ในโอกาสที่ไม่แนะนำก็จะ ขออีกสักเล็กละกัน เหยี่ยวเงินนะ ผมชอบรสชาติเหยี่ยวเงินมากกว่า นะครับ ตัวเหล้าดองเนี่ยมันจะมีความหนืดนิดนึงนะครับ เหมือนน้ำผึ้ง อ่า จะไม่ได้แบบเป็นน้ำเลยนะ มันมีความหนืดนิดๆนะครับ เหมือนน้ำเชื่อม เออ เหมือนน้ำเชื่อมนะครับ อ่ะ เนี่ย เหยี่ยวเงิน สีของเขานี่ อำพันเลยนะครับ สีเหมือนบารันดี อะไรอย่างนั้นเลย สุดยอด แต่เมื่อกี้ สุราข้าวหอม ข้องใจนิดนึง ว่า มันขุ่นเพราะตะกอนผมเป็นคนมันหรือเปล่านะครับ ดังนั้น ไหนไหนก็ไหนละนะครับ where where is where where <laughs> อีกทีครับจะได้หายข้องใจ อ่า ต้องเอา กระบวยของมันด้วยนะครับ มันมีกระบวยของใครของมันอยู่นะครับ ดูสิหรือว่าเราไป คนมันเองมันเลยไม่ใสหรือเปล่า ชิมไปชิมมาชักร้อนท้องเหมือนกันนะ อากาศก็ร้อนนะครับ บ้านเราตอนนี้ นั่น อืมจริงด้วยครับ ไม่ได้คิดไปเองครับ ขุ่นกว่า จริงๆด้วยนะครับ เพราะว่านี่เรา กรอง เพราะว่านี่เรากรองออกแล้วนะครับ ก็ยัง ขุ่นกว่า นะสี สี ใสน้อยกว่านะครับ หวานนิ่มเลยนะครับ เหยี่ยวเงิน มีบุคลิกกว่านะ อืม นะครับก็ เป็น ผลิตภัณฑ์ของบ้านนะครับว่ายงชิดเราปลูกเองนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ แล้วเผื่อจะปลอดน้ำด้วยนะไม่ค่อยดูแลนะครับ ปล่อยธรรมชาติดูแลเลยนะครับแบบ บ้านๆเลยนะแต่ก็มีอยู่เยอะนะครับ สี่สิบห้าสิบ ต้นได้นะครับสองส่วนรวมกันนะครับที่บ้านนะครับก็ยังไง คลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องกัปตันบ้านนอกนะครับเรา เราค่อยมา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ